ภาพหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ที่แจกให้แก่ผู้ร่วมงานสวดลักขีครั้งแรก เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ในวัย สามสิบหก พรรษา ได้เมตตาจัดให้มีพิธีบวชชีขึ้นเป็นครั้งแรก ณ สถานที่ธุดงค์วิปัสสนากรรมฐาน วัดธรรมรงธรรมาราม อำเภอขลุงจันทบุรี เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งหลวงพ่อเกิดความตระหนักว่า เส้นทางปฏิบัติธรรมนั้น ผู้หญิงไม่ค่อยมีสิทธิเท่าเทียมผู้ชาย จึงได้คิดแนวปฏิบัติที่จะให้โอกาสผู้หญิงด้วยการบวชชี ให้ได้เข้าสู่การปฏิบัติธรรมแห่งปณีตศีล ถือเพศบรรพชิต กินนอนในวัดสามวันสามคืน โดยวันแรกถือเป็นวันรับศีล วันที่สองเป็นวันทรงศีล เพื่อให้มีโอกาสปฏิบัติธรรมได้อย่างเต็มที่ ส่วนวันสุดท้ายเป็นวันส่งผลบุญ ในครั้งแรกๆนั้นมิได้เรียกว่าสวดลักขีบวชชีหมื่นคน หรือสวดลักขีบวชชีพราหมณ์ แต่เรียกสั้นๆว่าบวชชี ซึ่งหลวงพ่อเมตตาให้ความหมายไว้ว่า เป็นการทำความดีให้ตนเองสะอาดบริสุทธิ์ ปราศจากสิ่งต่างๆที่ทำให้ใจเศร้าหมอง ผู้หญิงหรือผู้ชายก็บวชชีได้ แล้วเสริมพลังแห่งความสุขด้วยการสวดลักขี คือการสวดบทพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ บทอิติปิโส คำว่าลักขี หรือลักขัง ภาษาบาลีแปลว่า แสน คือการสวดบทอิติปิโสไปเรื่อยๆ โดยไม่หยุดพัก เมื่อนับตามจำนวนผู้สวดแต่ละรอบๆ รวมกันทั้งหมดก็เป็นแสนจบ ท่านเจ้าคุณพระราชปัญญาวชิโรดม เมตตากล่าวว่า การสวดลักขีในครั้งแรกๆนั้น เป็นการสวดต่อไปเรื่อยๆ สามวันสามคืนไม่มีหยุดพักเป็นรอบๆ เหมือนปัจจุบันนี้ คนไหนนอนก็นอนไป เมื่อตื่นขึ้นมาก็สวดต่อ การสวดลักขีในครั้งแรก เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นั้น หลวงปู่ฟั่นอาจาโร หลวงปู่อ่อนยานสิริ และหลวงปู่กงมาจิรปุญโญ เป็นผู้ให้นิสัยแก่ผู้เข้าร่วม ซึ่งสมัยนั้นยังถือว่าเป็นของใหม่ แต่ก็มีผู้สนใจเข้าร่วมถึง หกร้อยยี่สิบห้า คน ด้วยอานิสงส์ผลบุญแห่งการบวช ทำให้ผู้ผ่านพิธีบวชแล้ว กลับบ้านไปด้วยจิตใจอันอิ่มเอิบ เบิกบาน แจ่มใส มีความสุขใจโดยทั่วกัน ในครั้งนั้น หลวงพ่อวิริยังได้จัดพิมพ์ภาพของท่าน แจกให้เป็นที่ระลึกแก่ผู้ร่วมพิธีบวชทุกคน โดยมีผู้หญิงวัยกลางคนเชื้อสายจีนคนหนึ่ง เป็นชาวอำเภอแกลง ระยอง มีอาชีพต้มเหล้าเถื่อนขาย ได้รับแจกภาพของหลวงพ่อกลับไปด้วย สันนิษฐานว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะเคยฟังพระธรรมเทศนาจากหลวงพ่อที่วัดสารนาถธรรมราม อำเภอแกลง เนื่องจากหลวงพ่อเคยไปพำนักที่วัดนี้หลายครั้ง จึงเกิดความศรัทธาและไปร่วมงานสวดลักขีด้วย ซึ่งอำเภอขลุงอยู่ห่างจากอำเภอแกลงราว หนึ่งร้อย กิโลเมตร นับว่าเป็นระยะทางที่ไกลมากในสมัยนั้น ต่อมาวันหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้ได้ประสบอุบัติเหตุตกบันไดถึงแก่ชีวิต บางกระแสบอกว่าป่วยเป็นไข้มาลาเรียตาย ขณะที่เธอมีสติเลื่อนลอยไปเรื่อยๆ แล้วมาหยุดอยู่ตรงที่แห่งหนึ่ง ซึ่งมีคนหน้าตาดุร้ายหลายคน จับเธอโยนลงไปในกระทะใบใหญ่ที่มีน้ำเดือดพล่าน แต่พอเธอจะตกลงไป ก็มีอันกระดอนกลับขึ้นมา เป็นอยู่อย่างนี้ถึงสามครั้ง ในช่วงนั้น เธอเห็นภาพหลวงพ่อวิริยังมารองรับเธอไว้ มิให้ตกลงไปในกระทะ แม้ชายหน้าตาดุดันก็เห็นเช่นเดียวกัน จากนั้นชายหน้าตาดุดันก็ได้หยิบภาพนั้นขึ้นมา แล้วถามว่า รู้จักคนนี้หรือไม่ เธอตอบว่ารู้จัก เพราะเคยไปบวชชีที่วัดท่านสามวัน เขาจึงบอกให้เธอกลับไปได้ เธอมารู้สึกตัวอีกครั้ง ขณะที่ญาติกำลังจะเอาร่างของเธอใส่ลงในหีบศพ พอรู้ว่าเธอฟื้นต่างก็ดีอกดีใจ จากวันนั้นเป็นต้นมา เธอได้ประกาศเลิกต้มเหล้าเถื่อนขายอย่างเด็ดขาด ข่าวนี้เป็นที่โจษขานกันมากในหมู่ชาวบ้านอำเภอแกลงในช่วงเวลานั้น ต่อมาเมื่อมีการบวชชีที่วัดดำรงธรรมารามเมื่อไหร่ ก็จะมีผู้คนจำนวนมากทั้งในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง พากันสมัครบวชชีจนแน่นวัด ชาวบ้านที่มาร่วมงานต่างหอบสัมภาระที่เตรียมพร้อมมาอย่างเต็มที่ เพราะจะต้องอยู่กันถึงสามคืนสามวัน ภายในงานจึงคุกรุ่นไปด้วยพลังแห่งสมาธิ วัดอื่นๆก็เอาแบบอย่างนี้ไปปฏิบัติตามจนแพร่หลายทั่วไป เมื่อหลวงพ่อวิริยังไปสร้างวัดณที่ใดก็ตาม จะนำเอาประเพณีสวดลักขีนี้ไปจัดขึ้นที่วัดนั้นตลอดมา ธรรมเนียมปฏิบัติอย่างหนึ่งของการสวดลักขีทุกครั้งที่ผ่านมาก็คือ ผู้เข้าร่วมงานสวดลักขีทุกคน จะรอจนถึงวันสุดท้าย ซึ่งเป็นวันส่งผลบุญ เพื่อที่จะได้รับของที่ระลึกแจกจากหลวงพ่อ เช่น หนังสือ พระเครื่อง หรือวัตถุมงคลอื่นๆ แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ภาพหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ที่แจกเฉพาะผู้ร่วมงานสวดลักขีเท่านั้น เมื่อราวปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้เขียนได้รับภาพของหลวงพ่อจากคุณลุงคนหนึ่งในอำเภอขลุงจันทบุรี ซึ่งเจ้าของภาพยืนยันว่าได้รับแจกจากหลวงพ่อในงานบวชชีครั้งแรกด้วยตนเองที่วัดดำรงธรรมาราม เมื่อปีพ.ศ. สองพั สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนื่องจากภาพของจริงเคลือบกรอบวิทยาศาสตร์ไว้ ผู้เขียนจึงถ่ายภาพแล้วพิมพ์สำเนาไปถวายให้หลวงพ่อพิจารณาอีกครั้ง ที่วัดธรรมมงคล เมื่อปลายปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรเห็นภาพนี้ ท่านก็เมตตากล่าวว่า อ้าว ไปเอามาจากไหน หายากนะ หลังจากผู้เขียนตอบ หลวงพ่อก็ยิ้มและเมตตาเซ็นชื่อของท่านใต้ภาพให้อีกครั้งหนึ่ง จำนวนห้าภาพ ผู้เขียนจึงแจกจ่ายให้แก่ผู้มีอุปการะคุณนำไปบูชา ภาพหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรที่แจกในงานสวดลักขีครั้งแรกนี้ จึงเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่หายากมาก ผู้ใดเป็นเจ้าของก็มักหวงแหนยิ่งนัก ศิษยานุศิษย์ต่างก็อยากได้มาสักการะบูชา เพื่อน้อมรำลึกถึงเมตตาคุณอันประเสริฐและสูงส่งยิ่งนักของหลวงพ่อที่มีต่อทุกๆคน คัดลอก เรียบเรียง และสรุปข้อมูลบางส่วนจากสมาธิ โดยมนชัยเทียนทอง